นี่ครับก้องฟ้าเทคโนหลวงปู่สวง
นี่เพชรก้องฟ้า ครับผม
มาต้องห้าเรามั่นใจนะครับวันนี้
มั่นใจครับ
มั่นใจชนะนะครับผมเราได้ลูกไหนบ้างครับใน
ผม ก็เดินเสียบครับ
เดินเสียบเดินแทงฟันศอกอาชีพเท่าไหร่น้องชาย
อาชีพ 60,000 ครับ
60,000 บาทจากใครบ้างครับผม
60,000 บาท
จาก เอกปัตตานีครับ
อ๋อเอกปัตตานี
อ๋อเอกวานิช
มีแม่
แม่
ให้6
สิเสยโอ้
สิเสย
อ๋อ60,000
ขาใหญ่นะที่สมนะครับผม <laughs> หน้าเสือบรรยากาศครับผม
สจต้องด้วย ละอ๋อสจต้อง
เป็นบรรยากาศลากไปกินนะครับผม
แล้วเรารู้ป่ะยกห้านี่เหมือนชิงดำใช่ไหม
ครับ
ปล่อยตัวเสมอแดงครับผม
เสมอแดงเหรอแล้วต่อยไปกลางยกเนี่ยเรารู้ว่าเราไปลองอ่ะ
เราเป็นรองเยอะนะครับผม
ไม่รู้ครับผม
ไม่รู้ใช่ไหม บอกว่า
พี่อันด้านเสือแข็งจังพี่อัน41ก็แข็งได้
เนี่ยก็บอกว่าเนี่ยบอกว่าต่อยไปในกลางยกนี่เราไปลอง8-1 ไม่รู้ใช่ไหม
มี
ไม่รู้เลยครับ
40 ครับผม
แล้วมี41เลยอ่ะ
ครับผมเขาผ้าหูข้างๆ
โอ้บอกเอา30 41เลยอ่ะไปลองอ่ะนะ
เป็นรองครับผม
แล้วไปถึงมาถึงนาทีเกือบนาทีสุดท้ายเรา
แต่พอช่วง เก็บคะแนนมายันครับผม
ไปถอยนี่ใครสั่งหรือว่าเรามั่นใจ
พี่เลี้ยงบอกพอแล้ว
สัก20 วินาทีสุดท้ายพี่เลี้ยงเอาโบกที่มุมว่าพอแล้วพอแล้ว
อ๋ อบอกพอใช่ไหม
แล้วเราคิดว่ายังไงช่วงนั้นว่า
ก็มั่นใจครับ
ชนะ มั่นใจแล้วด้วย
อ๋อเรามั่นใจบอกพี่เลี้ยงบอกพอ
คู่ชกมีอะไรน่ากลัวบ้างครับวันนี้
ก็มี หมัดครับเตะขา
หมัด ที่ทำให้เราหนักใจต้นเกมนะเราก็เปลี่ยนวิทยุทธ์ใหม่เดินเปิดเกมเสียบเสียบเสียบเข้าไป
ครับผม ครับผม
ก็พลิกมาชนะได้
อ๋อ โอ
เอาครับได้อาชีพแล้วก็ฝากอะไรถึงใครบ้างครับวันนี้ครับผม
้
FC ของเราขอบคุณใครบ้างครับผม
ก็ ขอบคุณทุกคนที่เชียร์ให้กำลังใจผมครับ
แล้วก็ทีมงานใครบ้างครับ
ครับผม
หัวหน้าคณะอะไรว่ากันไป
ก็ขอบคุณพี่สักใจครับ
โอเค
เป็นนักชกจากจังหวัดไหนครับ
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษอีสานใต้นะช่วงนี้ดังนะผู้บ่าวอีสานใต้ครับ
สอนใจ
นี่ถ้าเจอกันใหม่นี่จะว่าไงเจอกันใหม่
พี่สอนใจแล้วก็พี่ซุปเปอร์เก๋งพี่สอนใจกับพี่ซุปเปอร์เก๋งเอ็น ต้องยกเครดิตให้
นะ นี่ซ้อมอยู่ที่บ้านนอกเลยมา
นี่
ใช่วันนอกครับศรีสะเกษ
ต่อย
แล้วที่
ดาวรุ่งช่องเจ็ดสีอย่างเดียวนะครับ มีสองคนเลยมีซุปเปอร์เก๋ง
นี่ล่าสุดก็ชกที่ราชดำเนินนี่น็อกมาลวดเหมือนกันเนาะ
อ๋อโอ้ตัวยาวสูงเท่าไหร่เนี่ย
173ครับ
พี่สอนชัยกับ
173 อ๋อจะได้เปรียบเขา
พี่ซุปเปอร์เก๋งเนาะที่เขา train อยู่
สอนใจซุปเปอร์เจ๋ง
แล้วถ้าเกิดว่าเจอกันใหม่นี่ว่าไง
ได้ครับ
ฮะเอาได้
พิกัดเดิมไหมน้องชาย
ก็
พิกัดเดิมเนี่ยนะ
ครับก็ได้ครับ
ได้หมด โอเคไม่กลัว
ได้หมด
ไม่
เฉยๆนะ
ใหญ่กว่าเยอะครับอย่าไปกลัว
โอเคโอเคเอามีอะไรฝากบอกสุดท้าย
เอาละสุดท้ายนี้ฝากถึง FC เราหน่อยครับผม
ก็ ฝากเชียร์เป็นกำลังใจ จะทำให้เต็มที่กว่านี้ครับ
เพชรกองฟ้าจากอีสานใต้ศรีสะเกษครับ